รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งที่น่าประหลาดใจดาวเคราะห์ที่หมุนรอบเพื่อนบ้านใกล้ที่สุดของดวงอาทิตย์ด้วยอุณหภูมิที่ทำให้น้ำอยู่ในสถานะของเหลวได้เราต้องใช้อะไรบ้างเพื่อไปสำรวจที่นั่นคำตอบคือความเร็ว ยานอวกาศที่ขับเคลื่อนด้วยเลเซอร์เครื่องยนต์ปฏิสสารการวาร์ปเหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์ไกลแค่ไหน เร็วแค่ไหนเทคโนโลยีจะพาเราไปได้หรือไม่ การเดินทางที่ก in of er ินเวลานับศตวรรษยานอวกาศเข้าใกล้จุดหมายปลายทางดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะของเราและอนาคตที่อยู่เหนือจินตนาการการลงจอดจะเป็นก้าวสำคัญในการค้นหาที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างดินแดนอันไกลโพ้น เพื่อการสำรวจและความอยู่รอดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราบุกเข้าไปในความว่างเปล่าทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามหาสมุทรมักไม่เป็นที่รู้จักกันดีนะักหลายพันปีก่อนวัฒนธรรมการเดินทะเลได้เกิดขึ้นในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ชาวโพลินีเชียนล่องเรือไปทางตะวันออกโต้คลื่นมหาสมุทรและกระแสลมโดยอาศัยดวงดาวดวงจันทร์และดวงอาทิตย์นำทาง ตลอดหลายศตรวรรษพวกเขาอ้างสิทธิ์ในมหาสมุทรแปซิฟิกและเกาะร้างที่อยู่ไกลออกไปนั่นเป็นหนึ่งในการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์มนุษย์เกาะไกลที่สุดที่พวกเขาไปถึงคือเกาะอีสเตอร์ที่อยู่ห่างจากแผ่นดินที่ใกล้ที่สุด2,000กิโลเมตร วันนี้เราร่วมเดินทางไปไกลเกินกว่าชายฝั่งบนโลกของเราข้ามผ่านดินแดนกว้างใหญ่โดยใช้มาตรวัดที่เรียกว่าปีแสงเป็นระยะทางแสงที่เดินทางได้ในหนึ่งปีนั่นคือเกือบสิบล้านล้านกิโลเมตรในท้องฟ้าทางใต้ห่างไปเพียงสี่ปีแสง คุณจะพบกับเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดของดวงอาทิตย์ดาวแคระแดงที่ชื่อว่า Proxima c e n t อรี i และดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่คล้ายดวงอาทิตย์ที่ชื่ออัลฟาเซนทอรี ไกลออกไปคุณจะได้เข้าไปสู่ฟองอากาศที่โปรง่งพื้นที่กว้างใหญ่ที่ปลอดจากกา๊าซและดวงดาวที่ระเบิดมานานแล้วภายในฟองนี้ซึ่งอยู่ห่างจากโลก50ปีแสงมีดวงดาว150ดวงที่สว่างพอจะมองเห็นด้วยตาเปล่า กลางดาวเหล่านั้นมีดาวที่มีขนาดเล็กกว่าอยู่2,000ดวงซึ่งมองเห็นได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่มีประสิทธิภาพเท่านั้นมีดาวเคราะห์อยู่กี่ดวงเราสามารถใช้มันเป็นสถานีเพื่อออกไปสำรวจกาแล็กซี่ได้หรือไม่จุดหมายแรกของเราอาจเป็นดาวเคราะห์ที่โครจรรอบดาวฤกษ์ใกล้โลกที่สุด Proxima c e n t a u ร i มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณหนึ่งใน3เป็นดาวเคราะห์ที่ต่างจากโลกมากด้านหนึ่งมืดและเป็นน้ำแข็งอีกด้านหนึ่งสว่างและอบอุ่นตลอดการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอสิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ที่นี่ได้หรือไม่มนุษย์สามารถอยู่รอดได้ไหมที่สำคัญคือมีบรรยากาศ และน้ำบนพื้นผิวหรือไม่สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่ามีสภาพอากาศและอุณหภูมิพอเหมาะที่จะรองรับสิ่งมีชีวิตถ้า Proxima B หรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในย่านใกล้เคียงระบบสุริยะพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถอยู่อาศัยได้สัญญาณนี้ก็จะได้รับการตอบรับอย่างแน่นอนและก็จะมีการเดินทางเข้าไปสำรวจมันอย่างใกล้ชิด แต่การไปที่นั่นในช่วงเวลาที่แสนสั้นของมนุษย์จะต้องใช้ยานอาวกาศแบบใหม่ที่เรายังไม่ได้สร้างขึ้นมาการออกแบบใหม่ทั้งหมดที่สามารถพาเราไปให้เร็วที่สุดการค้นพบ Proxima B เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญที่จริงจังในการค้นหาดาวเคราะห์เช่นโลก ที่อยู่ในละแวกดวงอาทิตย์ของเราการออกตามหาดาวเคราะห์ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์รุ่นใหม่บนโลกที่มีกำลังรวมแสงมหาศาลและกล้องโทรทัศน์ที่ลอยอยู่ในอวกาศโครงการส่งดาวเทียมเพื่อสำรวจอวกาศ หรือเทสต์ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจดูดวงดาวที่สุกสว่างกว่า2 0 0แสนดวงนักดาราศาสตร์คาดว่าจะพบดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกหรือใหญ่กว่าโลก500ดวงในส่วนนี้ของกาแล็กซีเทสจะทำงานร่วมกับกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บที่รอคอยมานาน กระจกปฐมภูมิหลักที่มีขนาดใหญ่กว่ากระจกของกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเกือบสามเท่าจะช่วยให้ในักวิทยาศาสตร์สามารถค้นหาแสงจากดาวฤกษ์ใกล้เคียงเพื่อดูเงาของดาวเคราะห์ได้หอดูดาว WFIRST จะดำเนินการตามมาในกลางปี2020เทียบกับความละเอียดของฮับเบิลแล้ว มันจะรับแสงจากพื้นที่ที่ใหญ่กว่า100เท่ามันอาจทำให้เราเห็นภาพแรกของดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่าโลกในการนำโคโรนกราฟที่บังแสงสะท้อนของดวงดาวมาใช้จะช่วยให้สามารถมองเห็นแสงสะท้อนจากดาวเคราะห์ได้ด้วยภาพที่มีอยู่ในมือ นักดาราศาสตร์จะพยายามวัดอุณหภูมิพื้นผิวค้นหาชั้นบรรยากาศและองค์ประกอบทางเคมีของสิ่งมีชีวิตขณะเดียวกันก็ออกแบบการทดสอบสภาพที่จะอยู่อาศัยได้ขึ้นมาใหม่ทีมหนึ่งได้ใช้กล้องโทรทัศน์อาวากาศฮับเบิลเพื่อสำรวจกลุ่มของดาวเคราะห์เจ็ดดวงที่เพิ่งค้นพบว่า มีการโคจรรอบดาวแคระเย็นจัดที่อยู่ห่างออกไป40ปีแสงเรียกว่าแทปพิสวันดาวเคราะห์เหล่านี้มีขนาดใกล้เคียงกับโลกวงโคจรสามวงอยู่ภายในเขตเอื้ออาศัยที่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์แม่และอุณหภูมิพอเหมาะที่จะรองรับน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลว มีโอกาสที่มันจะมีมาหาสมุทร so แม่น้ำและทะเลสาบไหมดาวแคระแดงเช่นแทปพิส1เป็นที่รู้จักกันดีว่าได้ปล่อยเปลวไฟร้อนแรงและมีขนาดใหญ่ออกมาเมื่อเวลาผ่านไปการแผ่รังสีจะเป็นตัวแบ่งโมเลกุลของน้ำในชั้นบรรยากาศอะตอมไฮโดรเจนที่ถูกปล่อยออกมาก็จะล่องลอยอยู่ในอวกาศทำให้ออกซิเจน ไปเกาะกับหินบนพื้นผิวดาวกระบวนการเดียวกับที่เกิดขึ้นบนดาวอังคารในช่วงปีแรกๆจะมีน้ำเพียงพอที่จะทำให้เกิดแม่น้ำและก้นทะเลสาบเมื่อเวลาผ่านไปน้ำเหล่านี้ก็ขื่อหายไปพร้อมกับโอกาสในการรองรับสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร เพื่อตรวจสอบว่าน้ำบนดาวเคราะห์แทปิสวันเเหือดแห้งไปแล้วหรือไม่นักดาราศาสตร์จึงวัดปริมาณรังสีอัลตราไวโอเลตที่ส่องลงไปซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงการสัมผัสกับเปลวสุริยะพวกเขาเพบว่าด้านในสุดของดาวเคราะห์ถูกอาบด้วยแสงอัลตราไวโอเลตและมีแนวโน้มว่าจะแห้งที่สุด ในทางตรงกันข้ามด้านนอกดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ได้รับรังสีจนเหลือเฟือเป็นไปได้ว่าช่วงที่ดาวเกิดใหม่ได้เก็บน้ำไว้ทั้งรูปแบบของเหลวและของแข็งจากการวิเคราะห์ทางสถิติของระบบสุริยะจนถึงปัจจุบันนี้ การศึกษาชิ้นหนึ่งคาดคะเนว่าภายในระยะเวลา20ปีแสงนี้จะมีดาวเคราะห์เช่นโลกอย่างน้อยหนึ่งดวงนักดาราศาสตร์อาจค้นพบมันแล้วแต่ละคืนในห้องควบคุมที่หอดูดาววอซิล่า ในชิลีนักดาราศาสตร์ได้ออกล่าดดาวเคราะห์ที่อยู่ในละแวกดวงอาทิตย์อย่างจริงจังที่สุดในโลกพว <Whew> กเขาใช้กล้องโทรทัศน์เก่าแก่ที่ทำหน้าที่มาตั้งแต่ปี1977มันมีกระจกขนาดเล็กที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง3.6เมตร ต่ด้วยเทคโนโลยีในการบันทึกภาพของกล้องโทรทัศน์ช่วยให้นักดาราศาสตร์วิเคราะห์แสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เคียงได้อย่างละเอียดโดยการบันทึกแสงที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปซึ่งเป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์เป้าหมายของพวกเขาคือดาวฤกษ์ที่อยู่ใต้กลุ่มดาวสิงโต ที่อยู่ห่างจากโลกไป11ปีแสง <ông worldly> มันเป็นดาวแคร่แดงเช่น Froxima Centauri <Lay ing> วงโคจรรอบดาวฤกษ์ของดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ภายในเขตเอื้ออาศัย นักดาราศาสตร์ค้นพบว่ามันใหญ่กว่าโลกเล็กน้อยเนื่องจากดาวฤกษ์ค่อนข้างสงบดาวเคราะห์จึงอาจไม่ต้องทนต่อแรงระเบิดของเปรวสุริยะที่จะทำให้น้ำเหือดแห้งไปได้ในไม่กี่ปีข้างหน้า Lost 128จะเป็นเป้าหมายหลักของกล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์ที่กำลังอยู่ในระหว่างการสร้าง นักดาราศาสตร์จะใช้มันเพื่อตรวจสอบชั้นบรรยากาศเพื่อค้นหาเครื่องหมายทางชีวภาพเช่นออกซิเจนหรือหลักฐานอื่นที่แสดงว่ามีสภาพอากาศนักดาราศาสตร์จะมองหาหลักฐานการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ดวงนี้และหาคำตอบให้คำถามเก่าแก่เราอยู่ตัวคนเดียวในจักรวาลหรือไม่ เราควรตัดสินใจว่าคุ้มค่าไหมที่จะไปดูที่นั่นอย่างใกล้ชิดเราอาจแค่รอลอสหนึ่กำลังมุ่งหน้ามาหาเรา7 9 0 0หปีจากนี้ชั่วพลิบตาของจักรวาลมันจะกลายมาเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดของดวงอาทิตย์เราการค้นพบดาวเคราะห์ที่อยู่ในระแวกดาวฤกษ์ใกล้เคียงกระตุ้นให้เกิดการอภิปราย ถึงความจำเป็นเรื่องภารกิจระหว่างดวงดาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สตีเฟนฮอว์ิงนักฟิสิก์เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆที่กังวลเรื่องความไม่แน่นอนของอนาคตโลกมลภาวะประชากรโล้นโลกสงคราม สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเราไม่มีทางเลือกไม่เพียงแต่เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่จำเป็นในการเดินทางไปยังระบบสุริยะอื่นๆแต่เพื่อความอยู่รอดในดินแดนต่างดาวด้วยความฝันในการตั้งถิ่นฐานในโลกอันไกลโพนเก่าแก่พอๆกับเจ้ารวจ ในช่วงต้นศตวรรษที่20คอนสแตนตินซีอัลคอฟสกีนักสร้างวิสัยทัศน์ด้านอาวกาศของรัสเซียเชื่อว่ามนุษย์จะก้าวลงไปยังดวงดาวได้ในสักวันพวกเขาจะมีวิวัฒนาการไปสู่สายพันธุ์ใหม่ที่เขาเรียกว่าโฮโมคอสมิคัสซีอัลคอฟสกี เป็นผู้บุกเบิกด้านฟิสิกส์จรวดสมการของจอรวดอันโด่งดังของเขาอธิบายถึงหลักการพื้นฐานความเร่งนั่นคือแรงของมวลที่ถูกขับออกจากทางด้านหลังของจอรวดด้วยความเร็วสูงเท่ากับมวลรวมของจอรวด <ersch> หลายทศวรรษต่อมาในยุค1960ยุคอวกาศที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงนักวิทยาศาสตร์รัสเซียอีกคนนิโคลายคาดาเชฟได้กล่าวว่าอารยธรรมอวกาศคือผลจากการวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีอันยาวนานเขานิยามว่าระดับหนึ่งคืออารยธรรมดาวเคราะห์ที่มีความสามารถ ในการใช้ประโยชน์จากพลังงานเทียบเท่ากับที่ดวงอาทิตย์ส่งมายังโลกของเราในระดับพื้นฐานนี้อรารยธรรมจะมีความสามารถเกินขีดจำกัดในการผลิตพลังงานในปัจจุบันของเราถึง5เท่าอาจใช้เวลาหลายศตวตรรษกว่าเราจะไปถึงจุดนั้น อาจต้องใช้เวลานับพันหรือนับล้านปีในการเข้าถึงระดับที่สองความสามารถในการควบคุมพลังงานที่เทียบเท่ากับดาวฤกษ์หรือระดับสามพลังงานของกาแล็กซีในทางทฤษฎีอารยธรรมที่ความซับซ้อนดังกล่าวอาจเดินทางอยู่ในกาแล็กซีทำเหมืองแรกวัตถุดิบ จากดาวเคราะห์เองขณะที that, ่สร้างพลังงานจากเทคโนโลยีที่เราแทบจินตนาการไม่ออกการก้าวเข้าสู่ระดับนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถทิ้งโลกไปได้จากการทบทวนแนวคิดของคาดาชเชฟเมื่อเร็วๆนี้ดูเหมือนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ไม่อาจาปลดปล่อยเราจากดาวเคราะห์ที่กำลังจะตายได้จากมุมมองนี้เที่ยวบินระหว่างดวงดาวจะล้มเหลวในการแก้ปัญหาความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นของมนุษยชาติโดยใช้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพได้ผลและปลอดภัยมากขึ้นอันที่จริงเชื้อเพลิงและเครื่องยนต์ที่มีศักยภาพมากขึ้น อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสภาพแวดล้อมที่เราจะทำการพัฒนาและทดสอบเพื่อก้าวสู่อารยธรรมดาวเคราะห์เราจะต้องผลิตพลังงานในรูปแบบที <soccer dance Lake> be ่ปกป้องฐานปฏิบัติการของเราได้ซึ่งคือโลก สิ่งที่จะทำให้วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมก้าวกระโดดไปได้นั่นขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีระหว่างดวงดาวหรือไม่ไกลแค่ไหนเร็วแค่ไหนเทคโนโลยีจะพาเราไปได้หรือไม่ความเร็วที่เราเข้าถึงได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่เราใช้ และพลังที่เราใส่ลงไปพลังงานมักถูกวัดค่าออกมาเป็นจูลซึ่งคือแรงที่ต้องใช้ยกวัตถุ100กรัมให้สูงขึ้นไป1เมตรซึ่งต้องต้านแรงโน้มถ่วงของโลกการเผาผลาญอาหารโดยเฉลี่ยของมนุษย์คือ100จูลต่อวินาทีหรือ100วัตต ซึ่งคือพลังงานของหลอดไฟฟ้าหนึ่งหลอดนักวิ่งชั้นยอดที่วิ่งด้วยความเร็ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมงสร้างพลังงานได้1,500วัตต์การใช้เทคโนโลยีจักรยานเราใช้ระดับพลังงานสูงสุดที่66กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นดิน นี่คือสุดยอดรถแข่งสามารถทำความเร็วได้ถึง350กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเครื่องยนต์ที่แปลงพลังงานจากน้ำมันเบนซินได้อย่างมีศักยภาพโดยสร้างพลังงานจนได้ประมาณ40ล้านจูลต่อกิโลกรัมมันถูกเหนียวโดวยแรงเสียดทานจากถนนและอากาศวิธีหนึ่งในการต่อสู้แรงเสียดทาน ทยานสู่ชั้นบรรยากาศข้างบน SR 71 Blackbird บินได้3,500กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่ารถแข่ง10เท่ามีพลังงานมากพอๆกับกองกำลังเครื่องบินเจ็ตเชื้อเพลิงเต็มถังบินได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ปัญหาก็ยิ่งเลวร้ายขึ้นเรืเร่อยๆ เมื่อจะรวจพุ่งเข้าสู่อวกาศหากต้องเข้าสู่วงโครจรของโลกจะรวจเซตเทิไฟขนาดยักษ์จะต้องใช้ความเร็ว28,000กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่าเครื่องบินเจ็ตเกือบ10เท่าแต่ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องบรรจุและใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นเท่านั้น เพื่อให้นักบินอวกาศอพอลโลเข้าสู่อวกาศและเดินทางไปยังดวงจันทร์จราหลวศรัทธไฟต้องแบกเชื้อเพลิงที่หนักกว่าตัวเอง16เท่าเนื่องจากเจ้าดเคมีใช้ไม่ได้ผลจึงทำให้มันมีความจำเป็นอย่างมากในยุคอวกาศ